إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะอะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะใน ยามเช้าหลังจากที่เราได้เรียนการอ่านกุรอานกับอาจารย์มรฟูกินมาลัยไปแล้วเนี่ยเราก็มา ทำความเข้าใจกับอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรง ประทานมาให้กับเราทำให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้เรามาทำการทำความเข้าใจ แล้วก็นำหลักฐานนำหลักการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาสู่การปฏิบัติและวันนี้นะพี่น้องฮะเราก็มาถึงในซูเราะห์ที่นับว่าเป็นซูเราะห์มะดานียะห์ ดังที่เราได้พูดคุยกันไปในตอนต้นนะว่าอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานลงมาเนี่ยมีมีทั้งอายะห์ที่เป็นมักกียะห์แล้วก็มะดานียะห์มักกียะห์คืออายะห์ที่ถูกประทานก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพ มาไปสู่นครมะดีนะห์ส่วนมะดานียะห์ก็คืออายะห์ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพ ไปสู่นครมะดีนะห์ เพราะฉะนั้นการมองว่าอายะห์ไหนมักกียะห์หรือมะดานียะห์เนี่ยให้ดูจากอะไรฮะให้ดูจากเวลา ก็คือเอาอพยพเป็นเป็นเป็นเกณฑ์ก่อนอพยพก็คือที่นครมักกะห์เนี่ยนับว่าเป็นมักกียะห์ส่วนหลังอพยพจะอยู่ที่นครมักกะห์จะถูกประทานที่นครมักกะห์หรือว่าที่นครมะดีนะห์ก็ตามนับว่าเป็นมะดานียะห์ นี่คือการแบ่งที่ถูกต้องจากที่บรรดาอุลามะได้ได้แบ่งมาเพราะฉะนั้นใน ในซูเราะห์นี้นะพี่น้องซูเราะห์นิสา ได้เป็นอายะห์ที่เป็นอัลกุรอานที่นับว่าเป็น หนึ่งในซูเราะห์มะดานียะห์ก็คือซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพ จากนครมักกะห์ไปสู่นครมะดีนะห์แล้ว นะเพราะฉะนั้นอายะห์ในในซูเราะห์นี้เนี่ยโดยโดยมากแล้วเนี่ยก็จะพูดคุยก็จะพูดในถึง เรื่องของอะห์กาม เรื่องของเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาสู่หนึ่งใน หนึ่งในอะห์กามนะหนึ่งในอะห์กามหนึ่งในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมาให้เราและพระองค์ได้ทรงกำหนดให้กับเราก็คือเรื่องการแบ่งมรดก นะดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้บอกเอาไว้นะว่าอัลฮิกุลฟะรออิดบิอะฮลิฮาฟะมาบะกียะฟะลิเอาลาเราะจุลินซะกรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจง จงแบ่งจงแบ่งทรัพย์มรดกสมบัติที่เป็นมรดกเนี่ย นะที่เหลืออยู่เนี่ยเอาให้กับคนที่มีสิทธิ์ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ในการรับมรดกและส่วนที่เหลือเนี่ยฟะลิเอาลารอจุลินซะกัรส่วนที่เหลือเนี่ยให้เอาให้ ผู้ชายที่เหลืออยู่ที่อะไรฮะเหมาะสมที่สุดที่ใกล้ที่สุด เพราะฉะนั้นการแบ่งมรดกมีการเรียงลำดับอยู่ มีการแบ่งตามลำดับอยู่และสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่คือเรื่องมรดกเนี่ยพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่ายูซีกุมุลลอฮ์หมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงได้ทรงเป็นผู้ที่วางบทบัญญัติมา ฟีเอาลาดิกุมพระองค์ได้บอกว่ายูซีกุมุลลอฮ์ฟีเอาลาดิกุมพระองค์ได้ทำการสั่งเสียทำการเตือนทำการบอกพวกเจ้าในเรื่องใครฮะในเรื่องของลูกหลานของพวกเจ้า ถามว่าใน พ่อแม่เนี่ยมีความเป็นห่วงลูกไหมคือแน่นอนเป็นห่วง เป็นห่วงลูกในเรื่องต่างๆแต่อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นห่วงพ่อแม่ในการที่จะเป็นห่วงลูกก็จึงมีอายะห์กุรอานลงมาในเรื่องของการแบ่งมรดกเพราะอะไรพี่น้องเรื่องของเรื่องของมรดกเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางกำหนดกฎเกณฑ์มาเลยว่าเวลาที่มีคนเสียชีวิตไปเนี่ยใครจะเป็นผู้ที่ได้เท่าไหร่อยู่ในอายะนี้อยู่ในสุเราะห์นี้นะในในในอายะห์สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยในสุเราะห์นิสาแล้วก็ในอายะห์สุดท้ายของของสุเราะห์นิสาอัลเลาะห์ตะอาลาจะกล่าวไว้ในในอายะห์ชุดนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งมรดกเกือบทั้งหมดเลย ถ้าว่าไปก็ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะพี่น้องในกฎเกณฑ์ของการแบ่งมรดกหลังจากที่มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น นี่คือกฎเกณฑ์พี่น้อง นี่คือกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องน้อมรับกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้ทรงวางมาแล้วก็รับบททดสอบที่เราอาจจะโดนทดสอบในเรื่องของการอะไรฮะเรื่องการรับมรดกที่ไม่ได้ไม่ได้รับตามอะไรฮะตามกฎหมายที่มนุษย์ได้วาง แต่ให้เรารู้ว่ากฎหมายเนี่ยผู้ที่วางกฎหมายดีที่สุดเนี่ยก็คืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ว่ามนุษย์มีความต้องการแบบไหนและสิ่งไหนที่จะเหมาะกับมนุษย์ที่สุดและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้วางกฎเกณฑ์เรื่องการแบ่งมรดกนี้มาพระองค์ได้ได้ทรงกำหนดมาเลยนะพี่น้องกำหนดมาเลยนะว่าเวลาที่มีคนหนึ่งคนใดเสียชีวิตไปเนี่ยแล้วมีคนที่เหลืออยู่เนี่ยใครจะได้อะไรบ้าง แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเราว่าห้ามเราในการที่เราจะสั่งเสียเอาเงินที่เป็นมรดกหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเอาให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก หมายความว่าถ้าหากว่าคนหนึ่งจะตายไปเนี่ยจะเสียชีวิตไปเนี่ยแล้วเขามีทรัพย์สมบัติหลงเหลืออยู่สมมติมีอยู่เหลืออยู่ล้านหนึ่งการที่เขาจะบอกว่าฉันขอเอาล้านหนึ่งเนี่ยมอบให้กับลูกชายฉันทั้งหมดเลย คนอื่นไม่ได้ อันนี้เป็นการแบ่งที่อะไรฮะเป็นการเอาแบ่งมรดกให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกซึ่งอิสลามเราไม่อนุญาตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่อนุญาตเพราะอะไรฮะเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาแล้วว่าคนที่มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยจะได้เท่าไหร่แต่ คนที่ไม่ไม่มีสิทธิ์รับมรดกถ้าหากว่ามาในตอนที่แบ่งมรดกเนี่ย ก็คืออะไรฮะคือในอายะก่อนหน้านี้ที่เราได้คุยกันไปในก่อนหน้านี้เนี่ยว่าให้เราได้ได้อะไรฮะได้แบ่งแบ่งส่วนหนึ่งให้เข้าไปในในอายะที่ที่แปดที่ว่าวะอิซาฮะดรัลกิสมะ อุลุลกุรบาวัลยะตามะวัลมาซากีนฟัรซุกูฮุมมินวะกูลูละฮุมกอลัมมะอรูฟะเวลาที่มีมีคนที่ไม่ได้รับมรดกเนี่ยก็คือคนที่เป็นเครือญาติเป็นเด็กกำพร้าเป็นคนยากจนได้มาในตอนที่มีการแบ่งมรดกหมายความว่าถ้าหากว่าในตอนในตอนต้นในตอนต้นสุเราะห์เนี่ยเราได้พูดเด็กกำพร้าหมายความว่าเด็กกำพร้าที่เราดูแลเขาอยู่คือเขาอยู่กับเราเนี่ย เป็นเด็กกำพร้าแล้วเด็กคนยากจนที่เราเอามาเลี้ยงดูอยู่แต่เขาไม่ได้มีสิทธิ์รับมรดกอะไรเลยจากมรดกของเรา หรือว่าเครือญาติที่เป็นญาติห่างๆที่ไม่ได้มีสิทธิ์รับมรดกอะไรจากเราเลยตรงนั้นเนี่ยเวลาที่หากว่าเขาอยู่ในตอนที่แบ่งมรดกด้วยเนี่ยก็มีสุนนะให้เราได้แบ่งส่วนหนึ่งให้กับเขาซึ่ง เป็นส่วนที่อะไรฮะเป็นส่วนที่เล็กๆน้อยๆไม่ใช่เป็นการแบ่งส่วนส่วนหลักให้แล้วในเรื่องการแบ่งมรดก ไม่อนุญาตให้เรา นำมรดกเนี่ยนำสิ่งที่เป็นมรดกเนี่ยกำหนดให้กับ ลูกหลานของเรา อย่างเช่นถ้าเรามี มีลูกชายคนหนึ่งลูกสาวสามคน การที่เราจะบอกว่ามรดก ของเราเนี่ยให้ลูกๆแบ่งเท่าๆกันนะอันนี้เป็นการแบ่งที่ค้านกับหลักการอิสลามถ้าอยู่ในเมืองที่ใช้กฎหมายอิสลามจะต้องถูกยกเลิกคำสั่งนี้หรือถ้าหากว่าผู้ที่คุมกฎหมายนะผู้ที่มีมีสิทธิ์ในการผู้ที่ดูแลกฎหมายดูแลความเรียบร้อยของของอิสลาม นะ มีความสามารถหรือมีอำนาจดังในทางตอนใต้นะทางตอนใต้ของของของประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีมีการเรื่องแบ่งมรดกเนี่ยเขาจะมีจะมีการให้อนุญาตให้ใช้กฎหมายอิสลามได้ ก็จำเป็นที่จะต้อง เอากฎหมายอิสลามเนี่ยเอากฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางในการแบ่งเนี่ยเอาไปแบ่งให้ถูกต้องตามหลักการอิสลาม ถึงแม้ว่าคนที่เป็นผู้ตายเนี่ยจะสั่งเสียไว้ก่อนตาย ว่าให้แบ่งเท่าๆกันเราก็ต้องมาแบ่งตามกฎเกณฑ์อิสลามเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องย้อนกลับมาถึงความความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวไว้ในในอะไรฮะในตอนตอนท้ายของหลายๆอายะห์ว่าให้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้มีการย้ำถึงความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในการที่เราจะทำการดูแลทรัพย์สมบัติของ ของเราหรือว่าในการที่เราจะแบ่งทรัพย์สมบัติของเราหลังจากที่ ได้มีคนคนหนึ่งได้ตายไปแล้วได้เสียชีวิตไปแล้วเรามาดูนะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่ายูซีกุมุลลอฮุฟีเอาลาดิกุม อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรง ทรงเตือนพวกเจ้าได้ทรงสั่งเสียพวกเจ้าได้ทรงมีคำสั่งสอนให้กับพวกเจ้าในเรื่องของ เอาลาดในเรื่องของบรรดาลูกๆของพวกเจ้า ลิซะกะริมิสลุฮัซซิลอุนซะเยน สำหรับผู้ชายนั้นจะต้องได้อะไรฮะได้เหมือนกับสองเท่าของผู้หญิง หมายความว่าไงพี่น้องหมายตรงนี้เป็นกฎเกณฑ์ของถ้าหากว่า ผู้ตาย เสียชีวิตไปแล้วก็มีลูกชายกับลูกสาว อันนี้คือกฎเกณฑ์ข้อนี้เลยว่าลิซะกัรมิสลุฮัซซิลอุนซะเยนผู้ชายจะได้สองส่วนแล้วก็ผู้หญิงได้สองส่วนพี่น้องอะถามว่าเพราะอะไรอิสลามถึงต้องวางให้ผู้ชายสองส่วนให้ผู้หญิงหนึ่งส่วนประการแรกเลยก็คือว่าการที่เราแบ่งให้ผู้ชายสองส่วนผู้หญิงหนึ่งส่วนเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งให้กับเรามา ก่อนที่เราจะไปถามหาฮิกมะห์เพราะอะไรถึงได้มีการแบ่งให้ผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายเราบอกกันเลยว่านี่คือกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาและหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ในการถาม ว่าเพราะอะไร ถ้าถามเพราะอะไรเนี่ยหมายถึงว่าเรากำลังมีปัญหากับกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ได้วางมาแต่ถ้าหากว่าเราจะมาค้นคว้าว่าฮิกมะห์ของการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราค่อยมาค้นหาฮิกมะห์ฮิกมะห์ด้วยกันนะแต่ไม่ใช่ว่าเราเอาวางเอาเอาสาเหตุมาแล้วก็ถามว่าเพราะอะไร กฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาถ้าเราถามเพราะอะไรในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ได้วางมาเนี่ยเราก็จะถามต่อไปว่าเพราะอะไรอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราละหมาดเพราะอะไรอัลเลาะห์ตะอาลาถึงให้เราถือศีลอดเพราะอะไรอัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดการจ่ายซะกาตมา กฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้วางมาเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือ น้อมรับในบทบัญญัติแล้วก็กฎเกณฑ์ในเมื่อพระองค์ได้บอกว่าลิซะกัรมิสลุฮัซซิลอุนซะเยนสำหรับผู้ชายนั้นจะได้สองส่วนจะได้เท่ากับผู้หญิง ก็คือผู้ชายจะได้สองส่วนผู้หญิงหนึ่งส่วนนะถ้าไปตามตามตัวของอายะนี้ของของตัวบทนี้ก็คือลิซะกัรมิสลุฮัซซิลอุนซะเยน ผู้ชายเนี่ยจะได้เหมือนกับส่วนแบ่งของผู้หญิงสองคน ก็คือผู้ชายคนหนึ่ง กับผู้หญิงสองคนเนี่ยจะได้เท่ากันหมายความว่าถ้าหากว่ามีสมบัติเหลืออยู่เหลืออยู่สามแสน เนี่ย ถ้ามีสมบัติเหลืออยู่สองแสนแบ่งง่ายๆนะเหลืออยู่สองแสนผู้ชาย ก็จะได้หนึ่งแสนแล้วก็ผู้หญิงสองคนก็จะได้หนึ่งแสนเพราะผู้ชายคนหนึ่งจะได้เท่ากับผู้หญิงสองคนฟะอินกุนนะนิซาอันฟาวกัสนะตัยนฟะละฮุนนะซุลุซามาตรักถ้าหากว่าพวกนางเนี่ยเป็นผู้หญิง ที่มี มีสองคนขึ้นไป นะฟาวกัสนะตัยนก็คือสองคนขึ้นไปฟะละฮุน ซุลุซามาตรักสำหรับพวกนางเนี่ยนางก็จะได้เศษสองส่วนสามของสิ่งที่ ได้ถูกทิ้งเอาไว้ ก็คือจะได้สองส่วนสามจากทรัพย์มรดกที่ผู้ตายได้ทิ้งเอาไว้พี่น้องค่อยๆคิดตามนะ ในประการแรกเลยก็คือว่าถ้าหากว่ามี ลูกชายกับลูกสาว ลูกชายจะได้ลูกชายจะได้เท่ากับผู้หญิงสองคน หมายความว่าถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะว่าผู้ชายได้สองส่วน ผู้หญิงได้ส่วนหนึ่ง และถ้าหากว่าฟะอิงกุนฟะอิงกุนนิซาอัมฟากอสนาแต่ถ้าหากว่าพวกนางเนี่ยก็คือถ้าหากว่าลูกสาวเนี่ย มีมากกว่า หนึ่งคนก็คือมีสองคนขึ้นไปฟะละฮุนนะซุลุซามาตะรักนางก็จะได้ สองส่วนสาม จาก ทรัพย์มรดกที่เหลือเอาไว้ตรงนี้เนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามาตะรักจะได้เสร็จจะได้ส่วนแบ่งหลังจากจากสิ่งที่ได้ได้ทิ้งเอาไว้หมายความว่าส่วนแบ่งที่จะได้จากทรัพย์ของผู้ตายที่ได้ทิ้งเอาไว้เนี่ย ทิ้งเหลือเอาไว้หลังจากที่จัดการเคลียร์ในเรื่องที่ผู้ตายได้จะต้องทำการจัดการเช่น ต้องจัดการในเรื่องของอะไรฮะถ้าหากว่ามีหนี้สิน ผู้ตายต้องเคลียร์หนี้สินให้เรียบร้อยถ้าหากว่าเป็นเป็นทรัพย์สมบัติที่มีส่วนแบ่งจะต้องมีการแบ่งให้กับส่วนแบ่งของเขาของเขาเรียบร้อยจนกระทั่งเหลือเป็นทรัพย์ที่ผู้ตายเนี่ยจัดการเคลียร์เรื่องของตัวเองทั้งหมดแม้กระทั่งเรื่องของการอะไรฮะการจัดการศพ ตามรูปแบบของอิสลาม นะจัดการศพตามแบบของอิสลามเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากๆการจัดการศพตามรูปแบบที่อิสลามได้วางไว้แสดงว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าการที่เราเอาเงินของผู้ตายไปจัดการในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กำหนดเอาไว้ ถือเป็นสิ่งที่อะไรฮะถือเป็นถือเป็นการวอลเลมกับญาติพี่น้องของผู้ตาย อันนี้ผู้ที่ต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคือใครฮะก็คือโต๊ะครู ถ้าหากว่ามีการไปเอาทรัพย์สมบัติรู้ว่าผู้ตายคนนี้เนี่ย ทรัพย์สมบัติเหลือเยอะ วางกฎเกณฑ์ให้เขาว่าต้องแจก ให้กับการละหมาดคนตายเท่านั้นต้องให้คนมาอ่านกุรอานเท่านี้ต้องให้คนที่มาจัดการเท่านั้นเท่านี้พี่น้องอิสลามไม่ได้วางรูปแบบอะไรเลยในการที่ต้องจ่ายให้คนนั้นจ่ายให้คนนี้ เวลาที่มีผู้ตายเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปเนี่ยสิ่งที่ต้องปฏิบัติก็คืออะไรฮะก็คือการช่วยกันดูแลสภาพจิตใจของเขาแล้วช่วยกันดูแลผู้ตายว่าเราต้องช่วยกันดูแลให้ให้มันถูกต้องตามหลักการอิสลามไม่ใช่เห็นผู้ตายแล้วจิตใจเขาอะไรฮะจิตใจของคนตายนะนะพี่น้องเป็นคนที่หลอกง่าย เพราะอะไรฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยจะกับการกับญาติของผู้ที่เสียไปเนี่ยกับการที่เขามีความสงสารผู้ที่เสียไปเนี่ยอยากจะทำอะไรทุกอย่างที่เขาคิดว่ามันถูกต้องและก็ไปถึงผู้ตาย เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยโต๊ะครูบอกอะไรเขาก็จะรับหมดเลยแต่ให้รู้ว่ากฎเกณฑ์ในการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมานะพี่น้องเป็นสิ่งที่เอาใจใส่กับ ตอนเป็น เอาใจใส่กับตอนเป็นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งถ้าหากว่าเรามัวแต่สอนเขาว่าเวลาตายไปแล้วเนี่ยเอาเงินมาทำบุญเท่านั้นเอาเงินมาแจกเท่านี้เอาเงินมาจ้างคนอ่านกุรอานเท่านั้นเท่านี้ กลายเป็นอะไรครับพี่น้องการปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าคนเป็นเนี่ยไม่รู้จักจะทำอะไรเลย เพราะว่ารอเดี๋ยวตายไปก็มีคนมาทำให้ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีในรูปแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีเนี่ยเอาใจใส่กับมนุษย์ในตอนที่เป็น ไม่ได้เอาใจใส่ในตอนที่ตาย นี่คือ หลักการของอิสลาม เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะเวลาที่มุสลิมเวลาที่ตายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องถูกสอบสวนก็คืออะไรฮะคือสิ่งที่เขาทำตอนที่เขาเป็น ซึ่งเราจะไปเทียบกับศาสนาอื่นไม่ได้ เพราะอะไรฮะเพราะหลักความเชื่อมันต่างกัน ของเราในเวลาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจบลงหมดแต่ของศาสนาพุทธเวลาเสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ยยังไม่จบ เพราะเขามีอะกีดะห์ อะไรฮะอัตนาซุฮ์มีหลักความเชื่อของการเวียนว่ายตายเกิด เวลาที่คนตายไปแล้วเนี่ยต้องไปรับใช้กรรมรับใช้กรรมด้วยกับการอะไรฮะด้วยกับการเวียนกลับมาเกิดเป็น เป็นอะไรก็ได้ตามที่ตามสิ่งที่เขาทำไปก่อนที่เขาจะตาย เพราะฉะนั้นคนพุทธเขาก็เลยมีการระวังเวลาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยต้องมีการสวดให้กับคนตายสวดสามวันเจ็ดวันตามที่เขาได้วางมาเพราะฉะนั้นการที่เราไปเอาหลักการของเขามาเนี่ยมันผิดในหลักความเชื่อของเราเพราะหลักความเชื่อของเราไม่มีการอะไรเวียนว่ายตายเกิดของเราเวลาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งคนตายไปเนี่ยกลับบ้านมาไม่ได้ตามที่บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรี ว่าเวลาที่มีคนเสียชีวิตเป็นเป็นคนดีเนี่ยขออนุญาตจากมาลาอิกะฮ์ว่าให้กลับมาจะได้มาบอกลูกหลานว่า เขาเวลาเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาทำดีดีแบบนั้นแบบนี้มาลาอิกะฮ์บอกจงนอนอย่างมีความสุขเหมือนกับการนอนอะไรฮะเหมือนกับการนอนที่มีความสุขในตอนที่แต่งงานในค่ำคืนแรก เพราะนั้นนี่คือกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้วางมาและพระองค์ก็ได้ บอกกับเรา ในสิ่งที่เราควรจะทำหลังจากที่ มีผู้ตายได้เสียชีวิตไปก็คืออะไรฮะการแบ่งมรดก ตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้วางมาประการแรกผู้ชายจะได้สองส่วนผู้หญิงได้หนึ่งส่วน ถ้าหากว่าแปลตามตัวบทในอายะห์คืออะไรฮะผู้ชายหนึ่งคนจะได้เท่ากับผู้หญิงสองคนหมายความถ้ามีเงินเหลืออยู่สองแสนผู้ชายจะต้องได้ หนึ่งแสนผู้หญิงสองคนก็ได้เป็นหนึ่งแสนกฎเกณฑ์ที่สองเฟงกุนนะนิซาอันฟอกอตนาเตนฟะละฮุนนะซุลซามาตะรักถ้าหากว่าพวกนางเนี่ยมีบรรดาผู้หญิงเนี่ยนะก็คือ ลูกสาว หรือว่ารวมกับพี่น้องสาวนะมีมากกว่า สองคน หรือสองคนขึ้นไปเนี่ยฟะละฮุนนะซุลซามาตะรักพวกนางก็จะได้สองส่วนสามจากสิ่งที่ได้ทิ้งไว้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ตาย ได้เสียชีวิตไปแล้วก็มีลูกสาวเหลืออยู่ โดยที่ไม่ไม่มีลูกชาย มีลูกสาวเหลืออยู่ลูกสาวจะได้ลูกสาวถ้าลูกสาวสองคน จะได้สองส่วนสามของมรดก ได้สองส่วนสาม วะอินกานัตวาฮิดะตันฟะลาฮันนิส แต่ถ้าหากว่านางเหลือคนเดียว ผู้ตายเสียชีวิตไปแล้วมีลูกสาวเหลืออยู่คนเดียวเนี่ย นางก็จะได้ หนึ่งส่วนสอง กฎเกณฑ์มาเรื่อยๆนะพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางกฎเกณฑ์ในการแบ่งมรดกเนี่ยเอาไว้ในอายะนี้และบรรดาอุลามะเนี่ยก็เอากฎเกณฑ์จากอายะกุรอานอายะนี้สองอายะนี้แล้วก็จากตอนท้ายของซูเราะห์นิสาแล้วก็จากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบางบางการบางการวิเคราะห์ที่เป็นการวิเคราะห์มาจากอัลกุรอานสองสามอายะนี้แหละ นะ แล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือที่ชื่อว่าวิชาอัลฟารออิดก็คือวิชาการแบ่งมรดกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฟะอินนะฮานิศฟัลอิลม์ วิชาการแบ่งมรดกนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของ ของความรู้ทั้งหมด บรรดาอุลามะจึงบอกว่าที่เป็นครึ่งหนึ่งของความรู้ก็คืออะไรฮะเพราะว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยมีความรู้ก่อนตายคือครึ่งหนึ่ง และการแบ่งมรดกเนี่ยคือความรู้หลังจากที่ตายไปแล้วก็คืออีกครึ่งนะท่านนบีจึงบอกว่าฟะอินนะฮานิศฟัลอิลม์ เป็นครึ่งหนึ่งของความรู้ วะลิอับวัยฮิลิกุลลิวาฮิดิมมินฮุมัสซุดุส มิมมาตะรกอินกานะละฮูวะลัด และสำหรับอับวัยสำหรับพ่อแม่ ลิกุลลิวาฮิดิมมินฮุมัสซุดุส ทุกคนจะได้หนึ่งส่วนหก จากทรัพย์สมบัติที่ผู้ตายทิ้งเอาไว้อินกานะละฮูวะลัดถ้าหากว่าผู้ตาย มีลูก ถ้าหากว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็มีลูกเนี่ย พ่อแม่ ก็จะได้ หนึ่งส่วนหกจากทรัพย์สมบัติที่ผู้ตายทิ้งเอาไว้ถ้ามีลูกและลูกได้เท่าไหร่ฮะลูกก็เอาส่วนที่เหลือไป ได้อาศอบะการแบ่งมรดกเนี่ยมีอะไรฮะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นฟูรูดเป็นฟัรก็คือเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วก็มีสิ่งที่เป็นเป็นอะไรฮะสิ่งที่ถูกเรียกว่าอาซอบะอาซอบะคือกินของเหลือ แล้วของเหลือเนี่ยจะเยอะ พี่น้องดูนะของเหลือเนี่ยจะเยอะกว่าสิ่งที่เป็นเป็นฟูรูดที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดเอาไว้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีลูกอยู่ ลูกคือผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ตายมากกว่าผู้ที่เป็นพ่อของผู้ตาย เพราะฉะนั้นลูกถ้าหากว่ามีลูกอยู่พ่อจะไม่ได้อัศบะ พ่อจะไม่ได้ของเหลือแต่พ่อจะได้กินเศษหนึ่งส่วนหกและลูกก็ได้ส่วนที่เหลือไป ฟะอิลลัมยะกุลละฮูวะลัด วะวาริซะฮูอับวาฮูฟะลิอุมมิฮิซุลุส แต่ถ้าหากว่า ผู้ตาย ตรงนี้เราเราเราผ่านมาหลายหลายกฎเกณฑ์นะประการที่หนึ่งก็คือผู้ชายสองผู้ชายได้สองส่วนผู้หญิงได้หนึ่งส่วน ประการที่สองถ้าหากว่าผู้หญิงมีมากกว่าลูกสาวเนี่ยมีมากกว่าสองคน นะเขาก็จะได้สองส่วนสามของทรัพย์สมบัติถ้าหากว่ามีหนึ่งคนก็ได้ครึ่งหนึ่งของของทรัพย์สมบัติ วะลิอับวาฮิลิกุลวาฮิดิมินฮุมัสซุลุส มิมมาตะรกะอินกานะละฮูวะลัดและสำหรับพ่อแม่เนี่ยเขาจะได้เศษหนึ่งส่วนหกจากทรัพย์สมบัติที่เหลืออยู่ถ้าหากว่าผู้ตายมีลูกกฎเกณฑ์ของพ่อแม่มีสองกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่หนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าผู้ตายมีลูกพ่อแม่จะได้ หนึ่งส่วนหก ฟะอินลัมยะกุลละฮูวะละดะวะวะริซะฮูอะบวาฮูฟะลิอุมมิฮิซุลุส แต่ถ้าหากว่า เขาไม่มีผู้ตายไม่มีลูก เมื่อกี้ผู้ตายมีลูก พ่อแม่ได้หนึ่งส่วนหกและอัลลอฮ์ได้บอกว่าฟะอินลัมยะกุลละฮูวะละดะวะวะริซะฮูอะบวาฮูฟะลิอุมมิฮิซุลุสแต่ถ้าหากว่าผู้ตายไม่มีลูก พ่อแม่ก็ได้มรดกเช่นกัน ดังนั้นฟะลิอุมมิฮิซุลุส แม่ก็จะได้หนึ่งส่วนสาม และของพ่อล่ะพี่น้องของพ่อถ้ามีลูกพ่อจะได้ ในสิ่งที่เป็นเป็นฟัรเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้ก็คือหนึ่งส่วนหกแต่ถ้าไม่มีลูกพ่อเอาส่วนที่เหลือไป แม่รับหนึ่งส่วนสามพ่อเอาส่วนที่เหลือไป มีอยู่ มัสอะลาหนึ่ง ถ้าหากว่าพ่อแม่นะพี่น้องอัลลอฮฺอัลลอฮฺตาลาได้บอกว่า วะวะริซะฮุอะบวาฮุฟะลิอุมมิฮิซุลุส ทั้งสองเนี่ยจะได้รับได้รับมรดกแล้วก็แม่ได้หนึ่งส่วนสามมีมัสอะลาที่เรียกว่ามัสอะลาอุมรียะเตนมัสอะลาที่อุมัรได้ทำการทำการทำการตัดสินเอาไว้ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยเวลาที่ก็คือมัสอะลาที่มีมีอะไรฮะมีสามีหรือภรรยา แล้วก็มีพ่อแล้วก็มีแม่ ถ้าเกิดว่าผู้ตายเสียชีวิตไปเนี่ย แล้วก็มีสามีหลงเหลืออยู่นะ สามีจะได้เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้รู้กฎเกณฑ์ของสามีนะสามีก็จะได้ ทรัพย์สมบัติของผู้ตายเนี่ยไม่มีลูกไม่มีหลานเนี่ยสามีก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าหากว่ามีลูกมีหลานเหลืออยู่สามีจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่นี่สามีได้หนึ่งส่วนสองเนี่ยแล้วก็เอามา ส่วน แม่เนี่ยแม่ได้หนึ่งส่วนสามแล้วพ่อได้กินที่เหลือ มันก็จะกลายเป็นว่าส่วนแบ่งของพ่อกับของแม่เนี่ยมันจะไม่ใช่กฎเกณฑ์ข้างบน ใช่ไหมฮะมันจะไม่ใช่กฎเกณฑ์ข้างบนนั่นกฎเกณฑ์ที่ที่บอกว่าลิซะกัรมิสลุฮัซซินอุนซะเยนเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของอุมริยะเตนกฎเกณฑ์ในในการที่พ่อกับแม่มีกฎเกณฑ์ในการ รับมรดกในส่วนที่อะไรฮะในส่วนที่หลังจากที่ อยู่พร้อมกับสามีภรรยาเนี่ยมีกฎเกณฑ์มีรายละเอียดที่เราต้องทำการเรียนรู้กันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเอากฎเกณฑ์ในในในข้อที่เราได้ได้ได้รับไปก็คืออะไรฮะแบ่งมรดกถ้าหากว่ามีลูกทั้งลูกชายทั้งลูกสาวเนี่ยลูกชายจะได้ เท่ากับผู้หญิงสองส่วนนั่นคือผู้ชายจะได้สองส่วนผู้หญิงจะได้จะได้ส่วนหนึ่งและผู้หญิงลูกสาวถ้าหากว่าไม่ไม่มีลูกชายเนี่ยลูกสาวมีมากกว่า อะไรฮะมากกว่าสองคน หรือว่าสองคนขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะได้เศษสองส่วนสามถ้าลูกสาวมีคนเดียวไม่ไม่ได้มีลูกชายลูกสาวก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสองและในกฎเกณฑ์ของพ่อแม่ถ้าหากว่าพ่อแม่เนี่ยถ้าหากว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีลูกไม่มีหลาน ถ้าผู้ตายมีลูกมีหลานพ่อแม่จะได้คนละหนึ่งส่วนหกและถ้าหากว่าผู้ตายมีลูกมีหลาน พ่อถ้าผู้ตายไม่มีลูกไม่มีหลานพ่อก็จะได้ อาซอบะได้ส่วนที่เหลือส่วนแม่ก็จะได้หนึ่งส่วนสามและเราก็หยุดไว้ตรงนี้นะในกฎเกณฑ์ต่างๆและเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงการแบ่งมรดกเรื่องการแบ่งกฎเกณฑ์ของการรับมรดกของของเราว่าอย่างไรและนี่คือสิ่งที่เราต้องใช้คำว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนาเราได้ยินแล้วแล้วเราก็เชื่อฟังแล้วและเราขอดุอาว่าขอให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะได้ยินคำสอนแล้วก็นำเอาสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ถูกต้องที่สุดไปสู่การปฏิบัติสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วพบกันต่อนะในวันพรุ่งนี้กับเรื่องราวของการแบ่งมรดกตามหลักการอิสลามในสุเราะห์อันนิสาสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.